เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวข้าผัวขามันเป็นให้ผมหลงนะฮะ
มันจุกตรงนี้แหละ มันจุกตรงนี้แหละ มันจุกตรงนี้แหละ
ก็โอเคนะครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็เข้าไปในช่องเวฟงอีกแล้วนะครับ นี่ทุกคนวันนี้ก็ต่อจากคลิปก่อนนะครับผมคลิปก่อนที่เรา ได้บอกรายละเอียดต่างๆไปนะครับผมที่ว่าเราจะ แยกอะไรขายแล้วก็ทำนู่นทำนี่นะครับผม วันนี้ผมก็ได้ ไปใส่อามเดิมนะครับที่ทุกคนเห็นนะครับต่อจากคลิปนั้นแหละ ตอนนี้ผมก็ใส่เป็นอามเดิมอยู่นะทุกคน เป็นอามเดิมนะครับแล้วก็ใส่ท่อเดิมนะครับตอนนี้ ท่อก็ขายนะทุกคนท่อที่ผมบอกว่าจะขายตอนนี้ก็ยังไม่มีคนซื้อนะครับผม ทุกคนก็ใครที่สนใจก็ทักเฟซผมมาได้เลยนะครับเฟซอาเวฟนะ พันสีร่วมส่งนะครับผมเป็นท่อเกมคอไล่ทุกคน วันนี้ก็ผมว่าจะมาลองขี่ ท่อเดิมชิวๆนะทุกคนท่อเดิมกับอาร์มเดิมนะครับผม กับลูก5 ซองเราไม่รู้ว่าจะกึ่งได้ไหมทุกคน วันนี้ก็ว่าจะ เอาเสื้อไปกึ่งด้วยนะครับเสื้อรถลูกค้านะครับผม เอาไปกึ่งอยู่แถวๆนี้แหละทุกคน เดี๋ยวมาลองขี่รถเล่นด้วยครับวันนี้ แล้วก็มีความคิดว่าไม่ได้ถ่ายมุมนี้มานานแล้วทุกคน ก็เลยแบบจัดสักหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้เล่นไหมนะครับอาจจะขี่ชิวๆแล้วทุกคน มาลองมุมกล้องด้วยนะครับ คลิป28นี่ทุกคน เห็นไหมวะ คลิป28นะทุกคน เดี๋ยวรอติดตามว่าคลิป28ผมจะไปไหนนะครับ วันนี้28เดือนนี้ครับวันนี้วันที่ เท่าไหร่วะ วันนี้วันที่26มั้งทุกคน27นี่แหละครับ ก็มันจะมีคลิปวันที่28นะผมก็เลยมาลองกล้องไว้นะครับทุกคนนี่ทุกคนดูดีที่ผมบอกว่าเปลี่ยนชุดสีนะเห็นไหมสีมันด้านนะผมเวลาขับมุมนี้มันไม่สวยทุกคน ดูนะครับ มันไม่ได้เลยอ่ะ บ่ได้การเลยแบบเนี้ย เอารถคันนี้ขี่สายว่ะ เดี๋ยวทุกคนดูถ้าสมมติว่าเราขับไปใกล้แล้ว อีหยังอยู่ในรถวะ น่าจะเป็น น้ำมันหรือเปล่าทุกคนถ้าเราขับไปแล้วน้ำมันรั่วใส่เราเดี๋ยว เราขี่ห่างๆดีกว่านะครับดีกว่าอันตรายว่ะเฮ้ย ทีนี้ก็มาพูดคุยกันชิวๆนะครับ กล้องที่ผู้สาวว่ะ กล้องนี้ว่าจะเป็นกล้องที่ทีนซิ่งสปอนเซอร์ให้อ่ะทุกคน ไม่รู้ว่าทุกคนจำได้เปล่านะครับ ผมเคยลงมุมติดหมวกหรือเปล่าอ่ะ ผมเคยลงหรือเปล่าอ่ะ ไม่น่าจะเคยลงคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปแรกนะผม เดี๋ยวทุกคนผมจอดให้ดูทรงรถนะครับ เดี๋ยวหาที่จอดให้ดูนะ เพราะว่าตอนนี้ผมใส่อามเดิมนะครับอามเดิมแล้วก็ท่อเดิมนะ ท่อเดิมรู้สึกว่ามันมาดีช่วงต้นนะทุกคนช่วงหัวคันเร่งนะครับดู นี่นะครับ มันมาดีช่วงหัวคันเร่งนะ แต่ว่าปลายมันวิ่งไม่ได้หรอก ท่อเดิมคอมันเล็กนะครับผม โอ้ยทุกคนสีไม่ได้เลยว่ะ มันด้านไปหมดเลยครับ ไม่รู้ว่ารถกี่ปีแล้วมาแต่งนะครับคันนี้ผมจำได้เลยว่าผมซื้อตั้งแต่ผมมา พ่อผมซื้อนะตั้งแต่ผมมาอยู่ขอนแก่นนะครับ ประมาณตอนนั้นผม3 ขวบทุกคนตอนนี้ผม15แล้วครับตอนนั้นผม3 ปีนะ ตอนนี้ก็อายุ15แล้ว น่าจะ11 12 13 ปีแล้วนะครับรถคันนี้ ดูมันด้านนะ ชุดดำก็ด้านหมดเลยทุกคนดู ผมก็ได้ซื้อใหม่หมดเลยนะครับผม ซื้อใหม่แบบทั้งคันเลยอ่ะทุกคน ก็รอติดตามแล้วกันว่าผมจะใส่เป็นสีไหนนะผมเป็นตัวแบบไหนนะ ทุกคนอยากให้ผมแบบใส่สีไหนทุกคนก็ ลองคอมเมนต์มาตอนนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปเลือกกันอ่านดูนะเผื่อสีไหนที่ผมถูกใจผมก็จะ ลองจัดมาใส่ดูนะครับมันอาจจะสวยนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนชุดล้อใหม่ด้วยทุกคน ก็ว่าจะทำเป็นดิสแหละ ดัดมันคนทำเยอะแล้วทุกคนดิสผมก็ว่าสวยดีนะ เดี๋ยวทุกคนก็ รอติดตามแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวทุกคนผมจอดให้ดูทรงนะครับผม ทรงอาร์มเดิมนะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนจะถูกใจหรือเปล่านะครับ นี่ทุกคนดู เป็นไง ทรงได้ไหมอาร์มเดิม แล้วก็สปริงโชคมันเป็นสปริงโชคตัดนะครับ ข้างหลังมันเลยดูต่ำนะ ที่จริงทุกคนที่ว่าเห็นว่าใส่แค่ข้อโหลดมันไม่ใช่นะครับผมตัดสปริงโชคไป3ข้อนะครับมันก็เลยดูต่ำนะครับ ที่ทุกคนทรงก็ประมาณนี้นะครับผม ทรงได้อยู่นะถ้ามันเป็นท่ออื่นนะครับอันนี้เป็นท่อเดิมนะทุกคน ถ้ามันเป็นท่อเชียงผมว่าสวยเลยแหละทรงนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยกว่านะครับผม ตอนนี้ก็เป็นฤดูการเกี่ยวข้าวทุกคน ที่บ้านผมก็เกี่ยวเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ตากข้าวอยู่นะ เดี๋ยวใกล้ปีใหม่แล้วทุกคนว่าผมว่าจะกลับบ้านเกิดนะครับบ้านเกิดชัยภูมินะ ใครที่แบบอยากมาเล่นกับผมก็ได้นะทุกคนได้นะ เดี๋ยวติดตามเฟซผมเรื่อยๆนะครับผมจะบอกในเฟซนะครับว่าผมจะไปไหนนะครับตอนปีใหม่นะครับ อาจจะฉลองที่ขอนแก่นก็ได้ทุกคนแต่ไม่รู้ว่าจะได้ฉลองอะไรเยอะไหมนะเพราะว่า มันโควิดอะทุกคน มันทำอะไรไม่ได้มากมายนะครับผม เดี๋ยวก็ต้องเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เมื่อกี้ครอบครัวผมก็ ช่วงประมาณ2 อาทิตย์ก่อนนะทุกคนครอบครัวผมก็ติดโควิดนะครับ ดีนะที่ผมไม่ติดผมก็เลยมีเวลาพอได้ลงคลิปลงอะไร TikTok ลง YouTube อยู่นะครับ คือพ่อกับแม่กับน้องผมติดทั้งหมดเลยนะครับ3 คน ผมก็ได้อยู่บ้านคนเดียวช่วงนั้นประมาณ10 วันนี่แหละครับทุกคน10 วัน11 วันนี่แหละนะ ก็ดีอยู่ที่มีเวลาทำคลิปดีอยู่ที่ผมไม่ติดนะครับ ติดไฟแดงอีกแล้วบอก เกมซะเนาะ ไม่ยานตำรวจเถอะวะ เราไปยูเทิร์นดีเลยทุกคน ว่าแต่เราไปกินอยู่ร้านไหนวะ เดี๋ยวทุกคนผมคิดก่อนนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ะ เดี๋ยวไปกินร้านนิ้งนะครับ เถอะวะ ไปเขียวแล้วรีบไปรีบไป รีบไปรีบไปเดี๋ยวเกม ร้านนั้นก็ควันเหมือนกันนะครับแต่ว่า ไม่รู้ดิพ่อผมบอกมาควันร้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปทำถามดูนะครับ รถเยอะยังครับรถเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายออกไปนะครับ ถ้ากล้องสั่นยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคน มันเนี่ยมันไม่มีการสั่นนะครับกล้องที่ทีมที่เอาให้นะมันเป็นกล้อง อีเคนนี่แหละครับผมก็ เดี๋ยวถ้ามันสั่นยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค นี่ทุกคนเราถึงร้านกึ่งแล้วครับ เดี๋ยวเราเข้าไปถามดูนะครับว่าเขากึ่งไหมนะครับ เดี๋ยว ทุกคนผมเข้าไปถามเขาแป๊บนึงนะครับ โอเคครับทุกคนผมก็เขาคว้านอยู่นะครับ นี่ทุกคนเขาคว้านอยู่นะครับแต่ว่าผมจะได้เป็นวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เรากลับบ้านก่อนนะครับพรุ่งนี้เราค่อยจะได้นะครับ เพราะว่าเขาจะเอาไป ส่งทำในเมืองนะครับผมโอเคเรากลับบ้านกันคลิปนี้ว่าไม่มีอะไรมากเหมือนเดิมครับ ชิวๆครับอามเดิมกับข้อเดิม ส่งได้แต่ว่ามันวิ่งไม่ได้ทุกคน ไปทุกคนก็ชิวๆกลับบ้านกันนะครับไม่มีอะไรมากนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ เห็นหรือเปล่าวะ สะท้อนแสงครับทุกคนเดี๋ยวเห็นบ่เห็นกล้องเห็นบ่เนี่ย น่าจะเห็นอยู่หรอก ครับทุกคนก็ประมาณนี้นะคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับเอาเสื้อมาควานนะครับแล้วก็มาลองขับแบบ ข้อเดิมอ่ะ มาเดี๋ยวลองซันให้ดูครับเกียร์ของเกียร์ได้ไหมวะ เจ็บไงไม่ขึ้นนะครับ เฮ้ยมาว่ะมาว่ะ มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาว่ะมาว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไปเลยเดียวทุกคน เฮ้ยอามเดิมมาดีจัดว่ะทุกคน เฮ้ยมาโคตรดีว่ะอามเดิม เฮ้ยทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เว็บด้วยนะครับผมโอเคก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมต้องรีบกลับบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวผมเกมนะเดี๋ยวไม่มีรถทำคลิปอีกนะครับโอเคทุกคนไปแล้วนะครับผมไปไป